มีเส้นทางการเงินนี่เป็นจำนวนมากแล้วก็มี มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากครับหลักแสนคนสาวไปถึงใครไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือ เอกชนรายใดก็ตามครับที่เกี่ยวข้องหรือดาราก็ตามถ้าถึงใครคนนั้นต้องรับผิดชอบแล้วก็ เมื่อวานได้มีโอกาสคุยกับปปงนะฮะ
ค่ะ
มี มีเส้นทางการเงินนี่เป็นจำนวนมากแล้วก็มี มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมาก นะครับหลักแสนคนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องใช้เวลา
กฎหมายเราจะไปถึงไหมคะเพราะว่าเป็นกฎหมายใหม่ไหมดิจิตอล
กฎหมายไปถึงอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่กฎหมายไปไม่ถึงเพราะว่า เป็นการ เป็นการบังคับใช้กฎหมายและเป็นการกล่าวหาที่ที่มีผู้เสียหายผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
คาดว่าเวลาจะใช้เวลานานไหมคะในการแกะเส้นทางการเงินในเรื่องเงินดิจิตอล
ไม่นานครับไม่นานตอนนี้ดูอยู่นะทำงานร่วมกับทางสอบสวนกลางอยู่
เขา เขาเขามีการกำหนดกรอบไหมคะว่าประมาณกี่กี่วันเดือนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในความสนใจของประชาชนเพราะถ้ากลัวว่านานๆไปแล้วมันก็จะเงียบไปอะค่ะ
ผมเชื่อว่าตำรวจเขาเร่งอยู่นะครับส่วนส่วนคณะกรรมการ หาข้อเท็จจริงที่เราตั้งเนี่ยเราให้เวลาสามสิบวันอันนี้ก็เร่งทำงานอยู่เช่นเดียวกันสองอันนี้ต้องทำงานร่วมกัน
ค่ะ สามสิบวันแต่ก็คือสัปดาห์หน้าน่าจะมารายงานได้ไหมคะ
นะครับ ต้องมารายงานทุกระยะครับ
ก็คือเป็นระยะระยะ
แล้วก็ต้องชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบด้วย
แล้วในส่วนที่มีข้าราชการในสคบหรือพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้จดทะเบียนของ
นะครับ
ดิไอคอนนะคะ ตรงนี้เราสาวหรือว่าสืบไปถึงไหนแล้ว
ขอให้มีความชัดเจนว่าว่าว่าเป็นใคร นะครับตอนนี้ก็ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอยู่ นะครับทั้งส่วนของสคบเองหรือ ส่วนใดก็ตามที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่มีข่าวปรากฏเนี่ยเราก็ก็ตามหมดนะครับ
รวมถึงกรรมาธิการหรือนักการเมืองด้วย
ด้วยครับด้วยครับ
ตรงนี้มีนักการเมืองนอกจากที่เป็นข่าวแล้วมีมีเพิ่มอีกไหมคะ
เรายังระบุไม่ได้นะครับตรงนี้เพราะว่า ขอให้ได้ข้อมูลที่เพียงพอก่อนตอนนี้เราเราเบื้องต้นนี้เราเราแกะเส้นทางการเงินแล้วก็บุคคล ทำสายโยง คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อย่างกรณีของคนที่อยู่ในสคบแล้วมันมีรายชื่อออกมา ตรงเนี้ยจะต้องมีการแบบหยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรก่อนไหมคะ เพราะว่ามันมีเป็นประเด็นข่าว
อันนี้เป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรี น้ำนะฮะจิราพรสินธุไพรเนี่ยท่านท่านท่านจะต้อง ในฐานะที่ท่านกำกับดูแลอยู่นะตรงนี้ ท่านต้องดูตรงนี้นะครับ
เพราะว่าอาจจะกลัวไปยุ่งเกี่ยวพยานหลักฐานอะไรต่างๆ
ผมผมผมคิดว่าท่านท่านดูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับท่านคงไม่ ไม่ปล่อยให้ให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับตรงนี้ครับ
ท่านครับเรื่องนักการเมืองที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ หลายคนเขากังวลว่าเราอาจจะสืบไม่ถึงตัวเทวดา หรือว่าบิ๊กบอสเทวดารายใหญ่ตรงนั้นนะครับท่าน
ไม่ต้องกลัวครับ
ยืนยันว่าถึงแน่นอน
รัฐบาลให้ความมั่นใจครับไม่ต้องกลัวครับ สาวไปถึงใคร ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเอกชนรายใดก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องหรือดาราก็ตาม นะครับ ถ้าถึงใครคนนั้นต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องมีมีส่วน ในการรับผิดชอบแล้วก็
ไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนใช่ไหมคะ
ไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนครับ
เบื้องต้นจะขยายไปถึงแม่ข่ายไหมคะที่ ออกหมายจับ
ขยายครับเราดำเนินการอยู่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ